ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนการเงิน เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเอ่อมังกรกำลังจะสร้างตัวได้อย่างดี นะครับกำลังจะสร้างตัวได้อย่างดีเพราะดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนการเงินพูดง่ายๆคือกำลังจะเป็นช่วงหาเงินหาทอง make money อย่างดี แต่รายจ่ายก็เยอะ พยายามตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บไว้เป็นของที่มีมูลค่า เก็บไว้เป็นของที่มีมูลค่า นะครับ นะครับอย่าไปคือสร้างเนื้อสร้างตัวก็จริงแต่เคล็ดลับคืออย่าไปเครียดกับการสร้างเนื้อสร้างตัวเขาฟังเข้าใจไหม เป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวก็จริงอยู่ แต่คุณก็อย่าไปเครียดกับการสร้างเนื้อสร้างตัวจนมากเกินไป เอาแต่พอเหมาะ ยังไงมันดีอยู่แล้ว ยังไงมันโชคดีอยู่แล้วเพราะว่าการสร้างเนื้อสร้างตัวตรงนี้นั้นเป็นการสร้างตัวในแบบฉบับที่ดาวเจ้าตัวของคุณไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินด้วย นะครับผมเน้นเลยนะว่าเป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว นะครับแต่ว่า ดาวเสาร์ไปอยู่ตรงนี้นั้น นะครับอย่าเครียดอย่าเครียด นะครับอย่าเครียดทำแบบสบายๆชิลๆแล้วเดี๋ยวเงินเข้า ถ้าไปเครียดมาหลายแล้วเงินเข้าน้อยกว่าไม่เครียด นะต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังคืออย่าไปช่วยเหลือใครง่ายๆ นะใครมาขอความช่วยเหลืออะไรที่ไม่ใช่ภารกิจของเรา <coughs> อิกนอได้เพิกเฉยได้ก็เพิกเฉยไปไม่ต้องไปใจดีไม่ต้องไปโลกสวยมาก นะฮะกลัวคนอื่นจะมาทำความยุ่งยากใจเรื่องเงินมาให้นี่คือสิ่งที่ผมจะเตือนไว้ นะ แต่เอาเป็นว่าเป็นสองปีครึ่งแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวที่ดีก็แล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนดีนะฮะดาวเสาร์ก็หมายถึงคนแก่คนสูงอายุนั่นแหละนำหน้าลัคนาก็หมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในทุกๆรูปแบบทุกๆช่องทางในเรื่องการทำมาหากินเรื่องเงินเรื่องทองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะ แต่ผมก็ย้ำนะย้ำนะฮะว่าให้ทำงานเต็มที่แต่อย่าไปเครียดแล้วเงินจะดี ถ้าเครียดแล้วกลับ ไม่ดี นะครับแล้วก็เงินได้มาก็ นะครับจัดสรรปันส่วนให้ดีอย่าไปให้ใครหยิบยืมนะ นะครับบอกให้ชาวลัคนาราศีมังกรฟังกันชัดๆแบบนี้แต่ก็เป็นช่วง ช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวแน่นอน นะครับอะไรเนี่ยคุณซาซ่าเหรอชื่ออะไรตามมาจากอีกช่องค่ะไม่โดนด่านอนไม่หลับค่ะให้ผมไม่เคยด่าใครเลยนะคุณซาซ่า ชื่ออะไรไหมเนี่ยซาซาร่าเหรอผมมีแต่พูด ขนาดพูดซาซาร่ายังกระดกกระดกลิ้นเลยซาร่าอย่างเงี้ยซาร่าไม่เคยด่าใครที่ไหนเล่าไม่เคยคุณฟังผิดคนหรือเปล่า ไม่เคยด่าไม่เคยบูลลี่ไม่เคยว่าอะไรใครเลย พูดจาเพราะมากนะ เข้าใจไหมคุณซาร่า นะฮะโอเคสวัสดีจากเวียงจันทร์นะครับสบายดีนะสบายดีนะครับเอ้า พักแป๊บหนึ่งนะ พักหน่อยพักหน่อย เอาหลับอีกแล้วเมื่อกี้บอกเข้ามาให้อ่านในนี้จะหลับอีกแล้วเอาใจยากจริงเว้ย นะเอ้า ต่อไปต่อไปถัดจากลัคนาราศี มังกรแล้วก็